สวัสดีครับ ผมแก๊ปเจ้าของเพจแก๊ป Photography ที่กำลังเป็นที่รู้จักกันในยุคนี้ และแน่นอนครับ การที่ผมมียอดติดตามมากมายจนถึงหลักแสน และได้เป็นกอบเป็นกำ ยกระดับจากอาชีพช่างภาพอิสระโนเนม กลายเป็นช่างภาพอันดับต้นๆของประเทศ และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในแต่ละวัน ถ้าว่างจากการเรียน ผมก็ต้องเข้ามาในโลกอีกใบหนึ่งที่ผมสร้างให้กับตัวเอง และทำให้ผมมีตัวตนกับคนบนโลก เข้ามาอ่านกำลังใจจากชาวเน็ตที่คอมเมนต์ และกดถูกใจบนรูป วันไหนที่ภาพของผมมียอดไลค์แต่หลักหมื่นหรือหลักแสนเมื่อไหร่ คืนนั้นจะหลับฝันดีแน่นอน แต่ก็ยังว่าแหละครับ เมื่อมีคนรัก ก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบเรา อย่างนี่ ตัวอย่างของการตั้งแฮชแท็กก๊อปหรือเปล่า แก๊ปก๊อปบาสมาหรือเปล่า ส่วนใครๆหลายคนที่สงสัยว่าบาสคือใคร พี่บาสก็คือรุ่นพี่ในวงการช่างภาพของผมเองแหละครับ ผมติดตามมาตั้งแต่หัดจับกล้องแรกๆ เพราะผมคิดว่าพี่เขาเป็นคนมีสไตล์ดีครับ เอาละครับ ผมมาให้หายคิดถึงกันแล้ว งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ปวดหัวเว้ย
มึง ผิดหวังว่ะ คิดว่าเป็นคนมีสไตล์ ที่ไหนได้ ก๊อปเค้ามา
ชื่นชอบได้ ไม่ควรก๊อปเด้อ
ตอนแรกว่าจะไม่เห็นด้วยกับแท็กนี้แล้วนะ แต่พอเข้าไปเทียบไทม์ไลน์ของการลงรูปแล้วอะหลักฐานมันฟ้องว่าพี่แก๊ปอะลงตามพี่บาส
ตลกว่ะ ผมอะให้พี่บาสเป็นไอดอล ผมโคตรชอบพี่เขาเลย แก๊ปเส
ไม่ ทำไมต้องเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ มันจะเกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ไม่ เราต้องหาทางออก ต้องหาทางจัดการ จากนั้นผมก็ได้สร้างแอคทวิตหนึ่งเพื่อจะทำลายชื่อเสียงของพี่เขา ด่าว่าจนเสียหายจนขึ้นเทรนด์ทวิต ผมและพี่บาสก็ได้เจอกันได้นัดคุยเรื่องที่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น จนพี่บาสต้องบอกผมว่าจะไปแจ้งความ
กลับบ้าน สงสัยกูต้องแวะไปโรงพักละมั้ง
จนผมต้อง เฮ้ยพี่ ไม่ต้องแจ้งความเลยแค่นี้เอง
กูไม่ใช่มึงนะเว้ยที่จะอารมณ์ดีได้ตลอดเนี่ย กว่ากูจะมีวันเนี้ยกูเหนื่อยและกูยังต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแล แล้วถ้ากูเป็นอย่างเงี้ยงานกูก็หดดิมึง
งั้นก็แล้วแต่พี่เลยแล้วกันครับ แต่ก็ใจเย็นหน่อยนะ มีอะไรอัปเดตผมด้วยนะ ผมมีธุระต่อพี่ ผมไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับค่าน้ำนะ เจอกันครับ เรียบร้อย ผมว่าคงทันนะมึง แต่แล้ว
โหแก๊ป
ผมก็ยอมรับสารภาพว่าผมทำจริง เพราะทั้งอิจฉา
กูมีอะไรจะบอก
และด้วยความโลภของตัวเองครอบงำ
กูผิดหวังในตัวมึงว่ะทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้วะ
จนโดนชาวเน็ตทัวร์ลงอย่างที่เป็นข่าว
กูก็คิดว่ามึงจะเป็นน้องที่ดีมาตลอดว่ะ มึงกับกูไปเจอกันที่โรงพักนะ